ครับวันนี้เราก็จะมาสอนการเปลี่ยนไอคอนของช่อง YouTube นะครับ เปลี่ยนไอคอนก็เดินเข้าไปที่ YouTube ก่อนนะครับ ให้เข้าไป YouTube เข้ามา YouTube นะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ให้ไปให้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินช่องของเราให้เรียบร้อย แล้วก็คลิกที่เนี่ยครับที่ช่องของเรา กดที่สตูดิโอผู้สร้างครับกดเข้าไปสตูดิโอผู้สร้าง แล้วก็มาที่ช่องครับ มาที่คำว่าช่อง เลือก In Video Programming นะครับ กดเข้าไปที่ In Video Programming นี่ครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ In Video Programming เราสามารถกำหนดระยะเวลาได้นะครับ จุดสิ้นสุดของวิดีโอตลอดทั้งวิดีโอหรือกำหนดค่าเริ่มต้นแล้วแต่ของเรา หรือว่าผมจะตลอดทั้งวิดีโอ <coughs> สมมุติอันนี้อันนี้เป็นภาพเก่ามันครับ ลบออกก่อน อ่า ลบออกเสร็จแล้วเพิ่มลายน้ำเนี่ยครับ ตรงนี้มันจะบอกว่าเพิ่มลายน้ำก็กดเพิ่มลายน้ำเข้าไปครับ เลือกไฟล์ เลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สมมุติว่าผมจะเอาไฟล์ไฟล์เดิมนั่นแหละครับ นี่ครับ สมมุติว่านี่เป็นช่องของผม ผมจะเอารูปภาพรูปนี้ก็กดตกลงไป แล้วก็แค่กดบันทึกครับง่ายๆ กดบันทึกแล้วก็รอสักครู่ กดบันทึกครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ช่องขึ้นมา ทีนี้ก็มาดูว่า เวลาที่เราเล่นวิดีโอของเรา มันจะมีช่องของเราหรือเปล่านะครับ เข้าไปที่วิดีโอของเรานั่นแหละ สมมุติว่าอันนี้เป็นวิดีโอของผมนะครับ การติดตั้งโปรแกรม เอฟ ที เอส ก็จะลองเข้าไปดูกัน อ่า มันจะขึ้นไหม ตอนนั้นผมตั้งไว้ที่ห้าวิใช่ไหมครับ ห้าวิ อ่า พอถึงห้าวิปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ นี่ แค่นี้ครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วครับ ก็แค่นี้เลยครับ